สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับน้องพิมพ์เสไทยรถสวยจ้ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ น้องพิมก็จะพาพี่ๆเนี่ยมาดูมาชมรถกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับราชารถตู้ภาคใต้เสไทยรถสวยค่ะ วันนี้นะคะ น้องพิมก็มาพร้อมกับเจ้าคันนี้เลยกับเจ้า Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2020 ราคา 1,168,000 บาทกับพี่ๆค่ะแต่ว่าคันนี้บอกได้เลยว่าภายในตกแต่ง VIP มาแล้วเรียบร้อยเลยตัวรถด้านหน้าเป็นสีขาวกระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่ๆค่ะโลโก้โครเมียม สวยใสไร้สนิมในส่วนของดวงไฟได้ไฟสวยๆใสๆมาให้แบบนี้เลยไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยพี่ๆจ๋านอกจากนี้นะคะคันนี้มาพร้อมกับนี่เลยล้อแม็กกระทะเดิมโรงงานจากโตโยต้ามาให้ค่ะพี่ๆขาคันนี้รับประกันรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำใหม่แถม 100%นะคะ ในส่วนของล้อยางต่างๆ บอกได้เลยว่าซื้อไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บอกได้เลยราคาถูกใจคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างๆกันก่อนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับนี้เลยกระจกเป็นระบบออโต้นะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างต่างๆ ก็คือมีมาให้แล้วเรียบร้อยสภาพคือไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวเราพามาชมด้านในสำหรับฝั่งคนนั่งข้างกันก่อนนะคะพี่ขาคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับนี้เลยมีผ้าม่านมาให้นะคะ ในส่วนของด้านข้างแผงประตูนะคะ จะเป็นตัวสีดำมาให้นะคะ หัวนดก็คือไม่มีการถอดเปลี่ยน ไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ ในส่วนของ control ด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับ control ด้านหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจแบบนี้เลยสวยๆมาให้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ มีตัวลงตัวล็อกแก้วน้ำให้เรียบร้อยเลยสำหรับใครที่แบบกำลังมองหานะคะรถตู้ไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าวิ่งแขก VIP ต่างๆนะคันนี้น้องครีมแนะนำเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านอกจากนี้นะคะเขาก็ยังได้มาในส่วนของตัวเครื่องทรงเครื่องเสียงต่างๆ บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ หน้าจอเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วค่ะพี่ๆคะเกียร์ manual นะสำหรับคันนี้แอร์ยังปรับแบบ manual นะคะพี่ๆค่ะกล้องติดตั้งหน้ารถมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ที่เสียบ USB ต่างๆมีมาให้นะ Power Outlet มีมาให้นะคะพี่ๆค่ะภายในก็จะได้มาแบบตกแต่ง VIP แบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ ให้แบบนี้เลย สามารถเปิดไฟได้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องครีมเปิดไฟให้ดูนะคะ นี่เปิดง่ายๆแค่นี้เลยพี่ๆจ๋ามีหน้าจอทีวีให้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดไฟให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าสภาพคือสวยใหม่มากๆเลย นอกจากนี้นะคะ ภายในนะคะก็ตกแต่ง VIP มาให้แล้วค่ะพี่ๆคะเป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะคันนี้ได้เบาะหนัง 3 แถวเป็นเบาะ VIP มาให้เลย นอกจากนี้นะคะพี่ๆขาบอกได้เลยว่าภายในนะคะ ตกแต่งเพดานลายแมงมุมมาให้คือสวยมากๆเลยพี่ ใครที่กำลังมองหานะคะรถตู้หน้ายาวแต่ง VIP นะคะพี่ๆขาสามารถสายตรงหาน้องครีมได้เลยนะ 0929667083 ค่ะ 0929667083 ค่ะพี่ๆขาสามารถสายตรงหาน้องครีมได้ ทักมาหาน้องครีมได้ทุกช่องทางแพลตฟอร์มเลยนะคะ น้องครีมเสรีไทยรถสวยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปเจาะจงด้านหลังนะคะพี่ๆคะเราให้ดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลย เขาก็จะมีแผงระบบควบคุมไฟมาให้นะคะคันนี้มีแบบระบบแอร์ไมโครบัสมาให้แล้วเรียบร้อยเลย ด้านบนต่างๆ ตกแต่งมาให้สวยงามใหม่มากๆเลยพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะมาพร้อมเลขไมล์แค่ 127,000 กิโลเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรีโมททีวีนะคะ ก็คือมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลย ตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วมาให้นะคะ หรือว่าใช้เป็นตัวเบาะก็ได้นะคะ อันนี้นะ นอกจากนี้นะคะ บอกได้เลยสายบงสาย belt ใช้งานได้จริงทุกจุดทุกตำแหน่งแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่านะคะพี่ๆคะเราพามาดูด้านในกันดีกว่าคันนี้บอกได้เลยว่าประตูเปิดแบบออโต้ได้ด้วยนะ คันนี้ประตูเปิดออโต้ให้แล้วเรียบร้อยเลยพี่ๆจ๋าภายในก็คือสวยหรูมากๆเบาะเป็นเบาะ VIP ขนาดใหญ่มาให้เลย ได้เบาะสีเทาเบจมาแบบนี้ค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะคะพี่ๆขาก็คือจะมีในส่วนของตัวถังดับเพลิงให้ผ้ามงผ้าม่านนะคะ ติดตั้งมาให้แล้วครบทุกจุดทุกบานทุกตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะ นอกจากนี้จ้ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะ ก็จะได้มาในส่วนของหน้าจอเท่าหน้าจอทีวีเลยพี่ เป็นหน้าจอทีวีที่เรียกได้ว่าเป็นขนาดกลางเลยนะคะพี่ๆขาแล้วก็จะได้ในส่วนของลำโพงคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยติดตั้งไฟแต่ง VIP มาให้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของนี่ไฟอันนี้เป็นระบบแบบสัมผัสนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่ต้องกดนะแตะนิดเดียว แค่นี้เลยมีให้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะพี่ๆขาภายในบอกได้เลยว่า สวยหรูดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังนะคะ เบาะสามารถพับเก็บได้นะ เบาะสามารถพับเก็บได้แบบนี้เลยพี่ๆจ๋าแล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวลำโพงคู่หลังมาให้นะ พี่ๆดูได้เลยตัวองค์ตัวแอร์ต่างๆนะคะ มีให้ทุกจุดทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะแอร์เย็นชุ่มฉ่ำแน่นอนด้านหลังก็มีไฟขาวๆแบบเมื่อกี้ให้เหมือนกันนะคะพี่ๆคะเป็นระบบสัมผัสหมดเลยคือสวยมากๆนะคะ แล้วก็ผ้ามงผ้าม่านนะคะ ใช้งานได้จริงทุกจุดทุกตำแหน่งนะ รับประกันรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ 100% แน่นอนนะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหลังคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆค่ะ นี่ อันนี้นะคะเขาก็จะมีตัวระบบสั่งปิดประตูจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ สั่งเปิดปิดประตูได้เลยค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ซื้อเจ้าคันนี้ไปนะคะน้องบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ดูจากด้านท้ายนะคะพี่ๆค่ะนี่เข้าไปแบบนี้เลย ภายในก็คือสวยหรูดูดีมากๆนะคะ พี่ๆค่ะนี่ด้านล่างเขาก็จะมีตัวลำโพงมาให้เนาะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ติดตั้งกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ โลโก้สวยใสไร้สนิมนะ ที่ปัดน้ำฝนกระจกมองหลังมีมาให้นะคะ ดวงไฟสวยใหม่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำใหม่แถม 100% แน่นอนนะ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่ามากๆเลยนี่ สั่งเปิดปิดระบบไฟคือง่ายๆ แค่ปลายนิ้วเลยพี่ๆจ๋า เป็นการแบบ เปิดปิดที่ง่ายมากๆนะคะ นี่นะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ หน้าจอทัชสกรีนมาให้ใดๆมาให้นะคะ ก็คือสวยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องพิมให้ดูในส่วนของ ตัวเกียร์นะคะพี่ๆค่ะคันนี้ได้เกียร์ออโต้แบบ ขออภัยค่ะคันนี้นะคะ ได้เกียร์ manual นะคะ แบบ6 speed มาให้นะคะ แล้วก็คือพวงมาลัยต่างๆ สภาพยังสวยใหม่แต่งตึงมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของโลโก้โครเมียมนะ สวยใสไร้สนิมนะคะคันนี้นะ จะได้มาเป็นในส่วนของตัวกุญแจแบบนี้เลยเป็นกุญแจรีโมทให้แบบนี้ มีมาให้หลายดอกมากๆเลยพี่ๆจ๋าบอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็คือได้เลยว่าบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยราคาสุดคุ้มเลยพี่ๆราคาแค่ 1,168,000 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของหน้าจอนิดหนึ่งคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมเลขไมล์แค่ 127,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ 100% นะ แล้วพี่ๆขาหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็ยังมีให้นะคะในส่วนของตัว YouTube นะคะ Spotify Netflix ต่างๆ ก็คือมีให้เรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะ เป็นเหมือน iPad เลยพี่ๆขาเป็นแบบมี Google Map นำทางให้นะคะ ก็คือเหมือนกับ iPad เครื่องหนึ่งเลยพี่ๆจ๋าสัมผัสยังลื่นมากๆเลยนี่สามารถเก็บโปรแกรมต่างๆได้นะ ก็คือแบบ feel เหมือนแท็บเล็ตเลยนะจ๊ะนี่ เชื่อมต่อบลูทูธการตั้งค่าต่างๆนะคะ พี่ๆขานี่มีแอปพลิเคชันให้เลือกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมบลูทูธนะคะ ฟังเพลงหรือว่านี่วิทยุวิดีโอนะคะ Google Chrome Google ธรรมดาก็มีให้นะคะ ก็คือมีในส่วนของตัว YouTube TikTok Play Store นะคะ พี่ๆค่ะก็คือสามารถใช้งานได้โหลดได้แบบทุกอย่างเลยนะ เหมือนแบบแท็บเล็ตเครื่องนึงเลยนะจ๊ะสำหรับเจ้าคันนี้นะ บอกได้เลยใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนี่พี่ๆดูมีกล้องมองด้านหน้ามาให้ด้วยนะ กล้องคมชัดลึกแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ พี่ๆค่ะสามารถสายตรงหาน้องครีมได้เลยนะ 092 966 7083 ค่ะพี่ๆ 092 966 7083 นะคะ ใครที่ชอบหรือว่าสนใจอยู่นะรีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย เพราะว่าแต่ง VIP ค่ะพี่ๆขาหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถที่เข้ามาสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขามีที่เสรีไทยนะคะ ใครที่สนใจแล้วนะรีบจับรีบจองรีบเป็นเจ้าของกันได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องครีมต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าว่าน้องครีมจะพามารีวิวรถอะไรนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ